สนุกล่องลอยไปแม่น้ำบางพลีจากองค์การบริหารส่วนตำบลราชาเทวะ
ขอแสดงความยินดีด้วยครับสำหรับรางวัลรองชนะเลิศนะครับ ประเภทตลกขบขันในปีนี้ แล้วก็เป็นที่ทราบกันดีครับว่าปีนี้เรือที่ได้รับรางวัลชนะเลิศประเภทตลกขบขัน ก็เป็นขององค์การบริหารส่วนตำบล
บางปลา
บางปลานั่นเองครับขอเรียนเชิญตัวแทนครับ
นะครับ ขอเชิญนะฮะ เรือที่เข้าประกวดนะก็ขอเป็นกำลังใจให้กับเรือที่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ท่านนายอำเภอยังคงอยู่นะท่านนายอำเภอยังคงอยู่
ยังไม่ได้รับรางวัลนะฮะ ลำดับต่อไปนั้นจะเป็นเรือประเภทความคิดสร้างสรรค์เราจะเริ่มต้นจากรางวัลชมเชย และรางวัลชมเชยลำดับต่อไป ชื่อเรือว่าเรือแห่งความอุดมสมบูรณ์และความงดงามเหมือนจินตนาการ โดย
ที่รวมลำคลองสำโรงแห่งนี้ทำให้ภาพถ่ายปรากฏออกไปยิ่งใหญ่มากสำหรับปี 2568 หรือว่าครั้งที่ 90 นี้ครับ เหลือเรือ ยัง
อีกสองลำสุดท้าย
สองลำเหมือนเดิมสองลำนี้เหลือตำบลอะไรเนี่ย บางปลา